สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะฝนล่าฝันหนูไม่ได้ทำช่องนานแล้วนะ ไม่ได้ทำช่องนานแล้ว แล้วทีนี้ฝันถึงยุ้ยบ่อยมากนะคะ ร้านน้องยุ้ยก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 นะคะ มาด้วยรถปู่ย่าค่ะ เหลือ ยังไม่มานะคะ วันนี้เราจะมาหาคนในฝันกันนะคะ แล้วเราไม่ได้ทำช่องนานแล้ว ไม่รู้ถึง EP ไหนเราก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้คือเราฝันถึงยุ้ย ฝันถึงยุ้ยนานมาก บ่อยบ่อยบ่อยไม่ใช่นานสิฝันถึงยุ้ยบ่อยครั้งแล้วก็รถยุ้ยก็มานะรถยุ้ยก็มาแล้วก็วันนี้เราจะมาทำช่องที่ร้านยุ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าร้านยุ้ยมีอะไร แต่วันนี้นะ ยุ้ยมาในฝันอีกแล้วเมื่อคืน แล้วก็ท่านสทเอแล้วก็เราเองนะคะ สงสัยตื่นเต้นจะมาร้านยุ้ยอีกหรือเปล่า แต่ปกติก็มาบ่อยอยู่นะ แต่ก็ยังฝันถึงอีกอยู่ ก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยวันนี้มาอีกหรือเปล่านะ มาอีกหรือเปล่า ติดตามท่านสทเจ๊เอแล้วก็น้องยุ้ยแล้วก็เราเองเดินอีกแล้ว เดี๋ยวเราติดตามดูนะคะว่า ข้างในร้านยุ้ยทำอะไร มีอาหารอะไรน่าสนใจยังไง เดี๋ยวติดตามค่ะ เย้ มาแล้วแก้มยุ้ยค่ะ เจ้าของร้านแก้มยุ้ยนะคะ วันนี้เราจะพา ไปชมด้านในเรากันน้องยุ้ยกับเราเป็นญาติกัน เราเป็นญาติกันนะคะสมัยเป็นเด็กชอบไปด้วยกันเวลาไปเที่ยวเนี่ย สุดยอดเลยนี่ค่ะร้านแก้มยุ้ยค่ะ หน้าโรงเรียนศรีโกสุมค่ะ มามาดูด้านในกัน ฝันถึงบ่อยมากแล้วก็เมื่อคืนก็ฝันถึง รถออกบ่อย นี่ ค่ะ ไปเลย ยืนเดินไปเลยยืนเดินไปเลยยืนเดินไปเลย อันนี้ลุงคนสวยค่ะ นี่น้ำนะคะบรรดาน้ำต่างๆของที่ก็ มีอาหารด้วยนะคะ มีอาหารด้วย อาหารตามสั่งนะคะ แล้วเมนูน้ำนะคะ ชาเขียวนมสดปั่น แล้วก็ ปั่นของเราเองนะดูหน้าตานะคะตอนนี้ยุ้ยกำลังจะลงมือทำน้ำอยู่นะเดี๋ยวเราจะมา ติดตามดูว่าหน้าตาน้ำของยุ้ยจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ให้ทีมงานก่อนแอบดูแอบดูนู่นๆทีมงานสองคนเขาไม่อยากให้ถ่ายอ่ะแป๊บนึงนิดนึงแน่ นะคะ เราก็จะรอชมผลงานว่า ชาเขียวโกโก้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามต่อเลย มาชมบรรยากาศในร้านกันดีกว่า นี่ บรรยากาศในร้านนะคะดูว่าสภาพแต่ละคนนะคะนี่คือทีมงานนะคะเอาที่สบายใจ นะคะนี่คือในร้านภายในร้านของแก้มยุ้ยนะคะ อันนี้คือมุมทำกาแฟทำน้ำหวานให้เรานะคะ อันนี้คือ ไข่กระทะค่ะ น้องยุ้ยชอบสะสมนะคะสะสมเกี่ยวกับ ของศิลปะ ไทยๆนะคะ แล้วก็มีปู่เราด้วย อันนี้คือด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะ โอ้โห สวยงามวันนี้ รถคันสวยสีแดงเลย มาประกบเลย อันนี้คือด้านหลังนะคะที่ทำอาหารนะคะ ที่ทำอาหารนะคะ โอ้ยทำเองนี่คือด้านหลังเลย สวยงาม ผัดมาม่าอีกแล้วมีอีกแล้วนะสองท่านนะคะน้องยุ้ยกำลังทำผัดมาม่าอยู่มาเราไปแอบดูกันดีกว่าตามมาตามมา มาฝีมือยุ้ยเองฝีมือยุ้ยจริงๆทีแรกก็นึกว่า ลุงสมานเป็นคนทำไม่ได้คิดว่ายุ้ยทำในอาหารแต่พอมาเห็นจริงๆนะเฮ้ยว่ายุ้ยทำจริงๆแล้วก็อร่อยแซ่บเด้อจะบอกให้เด้อลองมากินเมืองเด้อร้านแก้มยุ้ย เฮ็ดเองกับมือตั้งหากแม่เบิ่งเจ้าของร้านลวด มาเองเลยเจ้านางหน่อยอ่ะ เจ้านางหน่อยองค์ดำน่ะ องค์ดำ นาคราชนะคะมาเองเลยวันนี้แล้วเมื่อคืนนี้ก็ฝันว่ายุ้ยใส่ชุดสีนี้แล้วก็ยุ้ยใส่ชุดสีนี้จริงๆอ่ะ จะรอดไหมเนี่ยเรานี่แหละเราฮานเราเป็นคนฮ่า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 ใช่ใช่ แนวต่างชาติเนาะแล้ววันนี้ก็ ยังเหลือสองคนนะที่ยังอยู่นะเพื่อนต้นไปแล้วเพื่อนต้นไปแล้ว มาอยู่กันถึง5 ชั่วโมงเลยนะคะมาถึง5 ชั่วโมงเลยอันนี้ยุ้ยทำเองยุ้ยทำเอง เหลืออยู่สองคนผู้ชนะ ให้เห็นแต่ข้างหลังเลยนะ นี่องค์ปู่ องค์ปู่อยู่นี่นะคะ พิน บรรยากาศรอบๆเลย แล้วมาแล้วบุกเข้าครัวแอบดูนะมาแอบดูแก้มยุ้ยทำผัดมาม่าขี้เมานะคะเราก็เข้าไปดู มาม่าแน่นอนต้องมีมาม่าแน่นอน เดี๋ยวเราค่อยดูว่า ผลงานผัดมาม่าขี้เมาจะเป็นยังไงเนาะหน้าตาและความอร่อยพร้อมเสิร์ฟจะเป็นแบบไหนเราก็รอดูตอนที่ยุ้ยทำเสร็จนะคะตอนนี้กำลังลงมือจัดเตรียมอุปกรณ์เลยอันนี้คือครัวนะคะตอนนี้คือครัวด้านหลัง อันนี้คือด้านหลัง นะคะ ด้วยความประณีตนะคะดูแม่ครัวของเราค่ะ ยกชุดมาเลยเดี๋ยวเรารอดูผลสำเร็จของผัดมาม่าขี้เมานะคะอีกสักแป๊บดูจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ให้ยุ้ยทำอาหารก่อนนะคะ แล้วนะคะน้องยุ้ยค่ะยุ้ยอยู่ไหนเอ่ยเสร็จแล้วผัดมาม่าของเรานะคะดูหน้าตาผัดมาม่า โอ้ตอนนี้กำลัง จะเตรียมน้ำให้พี่ๆนะคะข้างหลังเนี่ยเพื่อนร่วมแก๊งค่ะแต่ไม่อยาก ติดแน่ ผัดมาม่าขี้เมาของเรานะคะร้านแก้มยุ้ยนะคะอาหารโปรดของ เราเองให้มาลองชิมนะอยู่หน้าเรียนศรีโกสุมนะคะผัดมาม่าขี้เมาได้สวยงามกับข้าวก็อร่อยน้ำก็อร่อยมากเลยนะคะจากที่เราได้เรียบร้อยแล้วแต่การเพื่อที่จะลงช่องฝนและฝันแล้วนะคะติดตามช่องฝนและฝันนะคะสำหรับร้านแก้มยุ้ยค่ะเจ้าของคนสวยนะคะ ชอบใจติดตามช่องฝนและฝันฝนล่าฝันนะคะให้กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย